เดี๋ยวเข้ารูหายงัดไว้งัดไว้ ไอ้นี่ใหญ่ไหม
คันอ่อนด้วย เนี่ยคันเนี่ยคันอ่อนจะโดนอย่างนี้นะ
พอแล้ว
โอ้
โอ้ย
เขารู้หายมั้ง
เข้าไปแล้วไอ้เก๋าแล้วมั้งเนี่ย
ยังได้อยู่ยังได้
มองไป
โอ้
อยู่ใต้ท้องเรือแล้วอะ
เฮ้ย อย่าไปเปิดมันนี่อย่าไปเปิดหน้าลอกมันนี่
อะไร เฮ้ยดึงอยู่อะ
ดึงงัดเลยงัดเลย
อันนี้งัดขึ้นมา
ดึงงัดขึ้นมา
เข้ารูให้เก๋าอะเนี่ย
เก๋า
ไป อัดไป ค่อยๆอัด ค่อยๆดึงขึ้นมา แต่เมื่อกี้มันเข่าไปแล้วล่ะไต่
เข้าแล้ว
ค่อยๆดึงมันออกมา ฝาหม้อ ล่วงไปเมื่อกี้
ไม่ ยำป่ะวะ
อันนี้อ่อนดีนะ
โอ้โหย่ำโอ้
โอ้
โอ้ใหญ่
เอา
มันสวิงเล็กจังอะ
ซาซิมิ
กิโลอะไรเนี่ยรู้เปล่าเนี่ย้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหลุดไปหายเอ้า
โอ้ ยย่ำโอ้ย
เดี๋ยวเขาเลยยำ
สุดยอด
เห็นได้ครบรอบนี้นะ
แจ๋ว ดึง
เอาเว้ย
เนาะ
ครับ
มาแล้วครับยำสวาดโอ้โหเว้ย
ครับ
ตัวนี้
ประมาณ
กิโลเนี่ย
2 โลได้ครับ
2 โล
ครับ
แล้วกินคันไหนเนี่ย
กินคันไหนวะนี่คันนี้คันนี้ครับ
คันนิดเดียว
คันเดียว
โอ้ยำสวาดไซส์สวยแล้ว
ไปครับ
นี่
เราจะทำ
ยังใหญ่ทำอะไรนะทำปลาดิบ
ทำปลาดิบกินกันใช่ใช่
ปลาดิบ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อครัวจัดการครับ
โชว์ด้วยเหรอทำโชว์ด้วยเหรอ
โอเค โลเป็นพัน
กินแหละ
นะครับ
เลิศ
มาแล้วเชฟมือทอง อันนี้เป็นปลาย่ำสวาดนะครับ หรือกุศลาด นะ ของแท้ต้องตัวสีส้ม
Okay.
อันนี้อยู่น้ำลึกนะครับ น้ำระดับน้ำประมาณ 30 กว่าเมตร นะครับ เพิ่งกินหัวค่ำนี่เอง โอ้โหย่ำสวาด สวยเว้ยว่าเชฟเน็ตแน่นอน แล้วก็มีเมนูอีกเมนูนึง อันนี้อะไรนะไต ไอ สากราดพริกใช่ไหม
สากสามรส
สากสามรสแล้วก็อันนั้นอะไรครับ
ปลาส้มต้มส้ม
ต้มส้มครับเดี๋ยวตักให้ดูนี่ครับต้มส้ม
กับข้าวสวยร้อน
ส้ม
ครับสามเมนูนะครับ ยามเย็นกับไตเพชรนะครับ สวยงาม เอาอีกทิ้ง อยู่ว่ะถูกเว้ย โอ้ย สุดยอด อันนี้อะไรขั้นตอนการตกแต่งจานนะครับหมึก
อันนี้จับ
โอ้ยแม่ห่อมากี่ชั้นเนี่ย
ก็มีน้ำจิ้มหมึกสดนะครับเพิ่งตักมาจากห้องเครื่องเลย ห้องเหยื่อไม่ห้องเครื่อง ออกเครื่องไว้
เอาใหม่ปะ
แม่กำลังแกะอยู่นะครับ
อันนี้ โอ้วาซาบิหรือกองขี้หมานะฮะ
กองขี้หมาครับต่อไปเรา จะมาลอง burn หนังกันนะครับผม
เป็นการ burn burn เพื่ออะไรครับเน็ตครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นเขา burn แล้วก็ burn ตามเข้าไป
หอมหอม
ให้หนังมันหอมนะครับผม
ให้หนังมันหอม ไฟ burn เราคือ
ก็ตามมีตามเกิดนะครับผมเรามีแค่นี้นะ
เราไม่ได้เตรียมมาฮะตามมีตำรวจอันนี้เป็นไฟลนช็อกโกแลต
เราก็คิดว่าเร่งไฟให้สุดมันก็น่าจะใช้ได้นะครับผมจากการที่ลอง
ครับ ลองดูฮะ
test ดูมา
เดี๋ยวเราบังลมให้
นะครับ burn อยู่
เฮ้ย
มันเนี่ยมันมีไหมมีอะไรด้วย
เฮ้ยได้
ดูหนังนะครับหนังแค่ค่อยๆหดมาเนี่ยได้ยินเสียงแล้วป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
กว่าจะครบนี่ก็ถือว่าเมื่อยหัวไม่โป้งเหมือนกันนะครับผม
กดใหม่ก็ได้ ยำสวาดครั้งแรกของการกินยำปลาดิบ
อุ้ย
บนทะเล
แต่ไม่กูไม่กิน
อันนี้เป็นหมึกนะครับหมึก
เราดูยังขยับอยู่เลยครับเนี่ย
หมึกดิบ
มันก็ยังดูดีๆมันก็
โอ้สดมากสดมาก
เดี๋ยว
ยังจะแบบ
ลองเอาดิลอง
มันก็จะมีวาซาบิ
นี่ลอง
เอาซีฟู้ดเอาซีฟู้ดใส่หน่อย
นี่ครับลองซูมมาตรงนี้ครับลองซูมมาตรงนี้ เราจะเห็นเม็ดสีของที่หนวดนะครับกำลังแบบยุบยิบ
เม็ด
ดุกดิกเลยปะ
ยุบยิบ
นี
สีจะเปลี่ยน่ไปเรื่อยๆเนาะ
เซต
ฮะเอาแล้วเนาะ
ก็เมนูอาหารเย็นเรานะครับ
อันนั้นนะ
เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ
เดี๋ยวเป็นไงครับเอาเดี๋ยวใช่ไหมครับ
เป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะ
อืมกรอบ
กรอบอันนี้ก็อันนี้ครั้งแรกของการทานหมดเลยหรือเปล่า
จะออกเค็มๆหน่อยนะครับไม่ได้ล้างมือ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรก
ลองจิ้มนะครับ
recommend ลองเนื้อส่วนนี้นะครับผมลองส่วนนี้
ตรงนี้เราก็จะทานตรงนี้ส่วนนี้อันนี้ตกแต่งสวยงามเพราะจริงๆอันนี้มันก็จะ
เบนเหมือนไม่ใช่ปลาหมึกเลยอะ
รสกรอบมากเลย
ด้านๆหน่อยเนาะมันติด
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ครับ
ไม่มีกลิ่นเลย
ได้
เอาตะเกียบมา
โอเคครับ
อ๋อขอโทษขอโทษค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทานปลาก่อนนะครับ
No
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปจิกกระมงกันต่อเดี๋ยวดูว่ามีผลงานหรือเปล่าครับ
คือดีมาก
พี่ออกมา
มา
อ้าวมัวเฮ้ากินทำไม
แป๊บลงมาปุ๊บโดนเลย
ไอ้เหี้ยลงตรงไหนเนี่ย
เอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมา เอามันขึ้นมา
มุง
มงทิ้งมง อะไรนะ
ไอ้นี่ไปไหน
หล่นอยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปหา
ไอ้เจ๊
เห็นไหมเจเห็นไหม step นั้นอ่ะมันได้
ย้อนขันย้อน
มีคนละตัวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยได้ง่ายแท้วะ
มาสู้สู้ สู้ใครแน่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 
อันนี้มันแข็งดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบ้าที่ผาย
นั่นหลอกแล้ว step เนี้ย
ระวังนะขาไม่แข็งนะ
กี่ไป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 
มงมงมงเด้งมงมงเด้งมงเด้งมงเด้ง ของโจ้20ของโจ้40 กรัมของ20ไม่ใช่เหรอ ตัวเล็กที่เดียวเหยื่อ
อันไหน
40ป่ะ
นี่ก็ใช้40นะ
นี่ก็40
เฮ้ยใหญ่เว้ยตัวนี้มีไซส์เว้ย
40 50
คันจิ๊กกันเนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้อง
โอ้ใหญ่
เดี๋ยว เอาเข้าไปอีก
โอ้ยเปียก
เออ
เหลือ
รถหมุนกล้องมาทาง
ทางไหน
โห
ไม่ใช่
อาหลองหมุนกล้องอาหลองต้องแผน
จับฐานมาเลย
เนี่ย
กล้องมาแล้ว
ผลักไปทางโน้นผลักไปทางนี้
โอ้ยมันหมุนไหนเนี่ย เนี่ยนะ
เออ และ
ตรงกลางใช่ไหม เจตอนนี้เหลือของเจแล้วนะที่ยังไม่ได้อะ
โอ้ไม่ซีเรียสหรอก ผม
<laughs>
ได้ของใหญ่มาหมดแล้ววันนี้ภูมิใจแล้ว
อ๋อได้ไอ้ย่ำเดียวแบบ
ได้ย่ำได้โฉมได้ตัวใหญ่ๆมา happy แล้ววันนี้ อันนี้คือกระม
มันมาเลี้ยวมันมาเลี้ยว
งก็ได้แล้วไงก็ไม่ซีเรียสอะไรกันได้แล้ว
เดี๋ยวให้มันแปะให้มันแปะ ให้มันแปะให้มันแปะ
มันจะมีแบบกระมงกัดพร้อมกันสองเบ็ดป่ะเนาะต้องขึ้นมาคู่แล้วเนาะ
โอ้โห
ไปนู่นนู่นโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
หมุนหมุนรถหมุน หมุนก่อนหมุน
พอ
โอเคโอเคได้เลย พอแล้วยังกูเมื่อย
โอ้ยมันเมื่อยจริงอะกระมงเนี่ย
ดู
ไม่ใช่จิกเมื่อยนะ
มันตามของพายมาไง
เหมือนมาเป็นฝูงอะถ้ามันกิน มงคาเราวิ่งแบบกระจายกดแล้วกดอีกอะ
โอ้ตัว10 โลประพัดน้ำลึกน้ำลึกนะ ตัวนึงกูขอพักสัก10 นาที มันจะขึ้นจับได้ไหมเถอะมึงอ่ะ ให้มันดิ้นอยู่ด้วย
เต็มหลังกูแล้ว
พันหมดแล้วน่ะพันเกียร์
หมดแล้ว หมดแชมป์ เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ย กูต้องไปเอาของเบ็ดออกแล้วไอ้สัตว์มันกลัวกูแน่ๆแล้ว
เป็นไงใช่ยัง
เออไอ้เหี้ยไปแดกกูคนเดียวไม่ใช่แล้วมันคงต้องกลัวเบ็ดกูแน่ๆเลยเพื่อนมึงใส่กีตาร์ไอ้ก็
สองตาย
หางใส่ป่ะ
ไม่
สงสัยมันว่ายแล้วมันไม่ action ไม่ดีอ่ะ
แล้วแต่นะเจแต่ของนี่ใส่แต่หางนะ มันมีให้เลือกหลายอย่างใส่หัวก็ใส่หาง เอา
ของเจขาไม่เท่าไหร่อ่ะตูดปากทางเลยอ่ะ
โหดว่ะ
วิ่งมันดีเล็ก โอ้
เกี่ยวแก้มอะ
เดี๋ยว
ไอ้ก้อนเนี่ยตีไปไม่ได้โดนเราไปเกี่ยวมันมาเฉยแล้วเนี่ย อยู่
ครับสวัสดียามเช้าของ วันที่3โอ้ ขวด ครับ วันสุดท้ายนะครับ ยามเช้าก็ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ เพื่อนผมลงอะไรนะ หมึก
หมึกสด
หมึกสด เดี๋ยวเช้าเราจะลองหน้าดินนะครับ ลองหน้าดิน หาอาหารแข็งโฉม โฉมงามเปีย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันจะมีอังเกยไหม ก็ยังไม่ได้ตัวเลยอังเกยนะครับหามา2 วันละ นะครับ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวพอเราทิ้งหน้าดินไว้จะลองจิกนะครับจิกเล่นนะตอนนั้นเขามีพี่ที่เขาจิกอยู่นะครับ จิกไปแต่ข้างล่างไม่มีเหยื่อนะฮะ <laughs> ทำ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับนี่ฮะเตรียมตัวนะครับ
กลายเป็นเมนูแล้ว
ที่ตัก เนี่ยมานี่ไม่ใช่เหยื่อปลานะฮะต้มหมึกน้ำดำครับผม นี่ฮะ เป็นไงครับเรียบร้อย
แค่นี้ก็กินให้หมดเถอะ
คนก็ไม่ได้รอ เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเลย
สุดยอดครับสดสดจากทะเล
เออไม่ใช่ไม่ใช่ จากห้องเครื่อง
นี่หมายแรกของเช้านี้ นะครับ หมายแรกนี้น้ำเท่าไหร่ครับไต่34ครับตอนนี้น้ำ34 เมตร
ใช่ใช่ใช่
34 เมตรเดี๋ยวลองหน้าดินกันก่อนนะครับ
เขาต้องจิกถี่ๆด้วยเหรอ
มันแล้วแต่ เนี่ยยกขึ้นยกลงเนี่ยยกขึ้นยกลงเนี่ย มันกินจริงขนาดมันเจอมันกินจริงขนาด
โอ้ยต้องเปิดครับเปิดกล้องตัวเองเนี่ยพี่
ไปแล้ว ตัวไม่ใหญ่อะ ใหญ่20 กรัมเองแต่น้ำมันไม่แรง ปลาอะไรวะเนี่ย สายบอกไม่มีกระมงอ่ะ ขาวมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรมั่งล่างวะ โอ้อีโซ กะลาโซ ครับผม ยกเลยนะฮะ กะลาโซ รับประทานเหยื่อ20 กรัมเข้าไป เรียบร้อยครับเต็มปากเต็มคำ เรียกได้ว่า อิ่มกันเลยทีเดียว โอเคขอบคุณครับ อันนี้เราขยับไปอีกไกลไหมครับไต อ๋อขยับเข้าใกล้บ้านเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เอาละครับได้เวลาให้อาหารเช้ากันแล้วนี่นะครับอันนี้หมึกต้มน้ำดำ นะครับแล้วก็ อาหารที่ทุกคนก็ต้องกินเป็นนะฮะ ปลากระป๋อง <laughs> พริกเกลือ วันนี้เมนูง่ายๆนะครับหมึกต้มน้ำดำราดพริกเกลือแล้วก็ยำปลากระป๋อง
หมึกจากไหนหมึกจากไหนบอกเขาไปยัง
หมึกสดๆจากห้องเหยื่อฮะ แต่จากห้องเหยื่อคือมันต้องมาจากทะเลก่อนไง
อ๋อ
ใช่ โอ้ยหล่ออมเฉยเลย โอ้ยแล้วมีกองด้วยข้างล่างเนี่ย โอ้ยเดา น่าจะไปช่อนอะ ไปอีกแล้ว ช่อนหรือโฉมไม่รู้แต่ผมใส่สลิงนะ
โตก็มี
พูดแข็ง
แบนมั่งอย่าให้มันนะอย่าให้มันอย่าให้มันมาเดี๋ยวกบดานอีก
ต้อง มันต้องให้เนื้อขึ้น
คอยเนิบไปเรื่อยเนิบไปเรื่อย
เนื้อให้สูงปุ๊บ
ลดให้เร็วแล้ว
รถปุ๊บหมุนให้เร็วใช่ไม่ต้องยกแรงยกแรงมันจะออกเอาไม่ขึ้นอะ
แค่เนี่ยหลวงนำไปคันน่ะ เละโลกไว้
เบา ยกให้สูงก่อน
อย่าให้มัน
เขาแล้วหมด ไปข้างนู้นไปข้างนู้น
ไปให้เร็วลบลงไปอ่ะให้เลย
ไปข้างนู้น จมไปคันน้อยจมไปคันน้อยจมไปคันลงน้อย
ไปอีกแล้วละลานละลาน ไอ้ตัวนี้ละลาน โอ้ยขัด ไต่ชั่วโมงอ่ะ <laughs>
โอ้ยอยากกวนโมเมนต์นี้
ดูคัน
ไอเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมา
ค่อยๆ
เอามันขึ้นมา
เดี๋ยวขาดนะ
เดี๋ยวขาดได้แค่เนี้ย
ใจเย็น ให้มันซูมมันหน่อย
แบตหมดยังวะยัง
ยกให้ดูสิ ยกให้มัน เข้ายาก พอแล้วพอแล้ว
เอาสมองนะ เอาสมองนะ
เปล่า เก็บตอนกินนะ
ฮะ
เก็บตอนใน
ก็เก็บนี่แหละอุบเลย เบนนั่นแหละก็
โอ้สงสัยมันพุกนานแล้วอ่ะกิน
พอรู้ตัวก็โดนพอโดนมันบินเลย
เบนนะมั้ง
เบนน่าจะเบน ไว้เก็บสาย2 รอบหมุนออก3 รอบ
ค่อยๆนึบขึ้น เบาๆอย่างนี้มันไม่ค่อยออกอ่ะ แต่แรงปุ๊บมัน
เหมือนมันรู้ตัวนะเหมือนมัน
รู้ตัวด้วย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อย่างนี้ขึ้นขึ้น
มันตื้นๆหน่อย
มาอยู่ ค่อยๆมา
เนี่ยต้องอย่างนี้ ค่อยๆ เราอัดแรงออกสายออกจาก ลอกนี้ กระเบนทิ้งกัน
เรา
เบน
ต้องค่อยๆ อ้าวเกี่ยวตรงไหนเนี่ย
เกี่ยวหลัง
ไม้ก็เอาเนี่ย
งาม อ๋อเกี่ยวปากเกี่ยวปาก
ท้องมากินมาเลย เข้าปากไง
เฮ้ยสายใครวะ เรียบร้อย
ไปนะ
Okay.
นี่แค่ไม่ เบนครับเบน
เดี๋ยว
หางเงียงมันนะเดี๋ยว
หางเงียงมัน
ตายก่อนเลย
ก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้าน
โอ้
ปิดเกมนะ
ปิดเกม <laughs> ตอนไปนึกว่าช่อนเนอะเห็นวิ่งอ่ะ
มันวิ่งอย่างนั้น
นะครับตอนนี้เราก็ จะเข้าฝั่งนะ เข้าหาเรา
เสียใจจังเลยอ่ะต่อได้อีกไหมอ่ะ
อันนั้นแน่ มาเสยผมมาเสยผมมา
วีเป๊ะเลยครับ
นะครับอยู่กับไตเพชร2 คืนนะครับก็ออกไปทั้งตกปลาหน้าดิน jigging แล้วก็
อาหารด้วย
คิดว่าไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนที่เขาก็คือไม่เคยออกทะเลไม่เคยตกปลานะครับก็ได้มาเที่ยวนะแรกๆก็มีแบบบ่นจะกลับบ้านนิดนึงแต่ก็หลังๆบอกไตอยู่ต่อนะครับจะอยู่ต่อ นะแต่ไตมีรับลูกค้าต่อนะครับ
อ๋อมีรับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กบนะครับอันนี้มือสาวสมอนะครับมือสาวสมอ <laughs> คอยดูแลนะครับ
พี่กบไปต่อ
ใส่เหยื่อให้ปลดปลาให้นะครับ พี่กบบอกเดี๋ยวลุยต่อนะครับเดี๋ยวลุยต่อ
พี่กบ
เหลืออีกประมาณ8 วัน
พี่กบบอกออกอีก8 วันติดต่อกัน <laughs> เดี๋ยวถึงฝั่งนะครับถึงฝั่งดูผลงานกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ค่อยโชว์ปลาค่อยโชว์ปลา
เอา ไฮไลท์ เฮ้ยมันได้เพราะตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย
นะต้องอยู่ในถังนะ
นี่ครับผลงานปลารวมวันนี้ ก็มีกระเบนตัวหนึ่ง
โอ้ยโฉมจะได้โฉมอ่ะ
มีปลาสาก เก๋า อันนี้ก็สัก2 โล โฉมงาม
โฉมนางนะครับ
โฉมงามแล้วก็อันนี้เปียครับกระมงแก้มบางอันนี้เป็นกระมงตาแดงครับจิกอันนี้จิกตอนกลางคืนครับ
มือเลอะปะมือเลอะปะไม่เลอะยืมมาสักไข่ 1 1 2 2 3 3
เดี๋ยวถ่ายรูปพี่เดียว
2 คืน
1 1 2 2 3 3
ฝั่งเองไงไอตัวสูงอ่ะจะได้เห็นไกลเห็น
รูดไปรูดสวนเนี่ย
ครับอันนี้ก็เป็น
จมูกมันจะดีขึ้น
ปลารวม บิว
จริงๆเอาจริงๆเอาเนี่ย
บายบาย
ปลารวมกี่หลัว
ลองรูดดูดิเห็นป่ะรูด
น่าจะสัก4 หลัวนะ
นะรูดอย่างเงี้ย
จริงสี่ได้สี่
จมูกจะได้กลิ่น
ปลารวม4 หลัวนะครับ
ได้สี่หลัว
เหม็นหมา เอาจริงๆรูดจมูกอ่ะ
ก็ ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับมีทั้งมือใหม่มือเก่า
เนี่ยหมากระเบนอ่ะ เนี่ยจากเนี้ยแล้วรูดเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนหนึ่งที
ไต่ปั้นเหยื่อให้แต่ไม่ใช้เหยื่อ
เลยเคยทำแล้ว
<laughs> ไปจิกบาจิกกัน
เขามีบึกไม่เอา
ครับเดี๋ยวสำหรับทริปนี้ก็
ลองรูดเดี๋ยวรูดถ้ารูดมันจะลื่น
ลากันด้วยภาพปลา
เฮ้ยระวัง
3-4 หลัว
หนูมันรูดสวน
ส่งท้ายเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวทริปหน้าผมไปไหนโอ้โหจอดถ้าเห็นสิวเลย
ไม่เห็น
อ๋อทริปหน้าก็เดี๋ยวพวกเราไปไหนก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับรับรอง มันแน่นอนครับ
ปีหน้า
ปีหน้าไปไหม
ปีหน้า
ไปอีกเดี๋ยวจองต่อเลย ครับสำหรับทริปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ต้องปิดกล้องแบบ เอ้ยเราต้องเอออย่างเงี้ย
ปาก